สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีฝันต่องวด แม่จิตครับผม แม่จิตเป็นคนฝันแม่นคนหนึ่ง งวดที่แล้วครับ โอ้ งวดก่อนนั่นน่ะเนาะ ที่เพิ่นถืกเลข 79 เพิ่นถืกเลข 79 งวดนั้น งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ย้ำ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิออกตัวใด อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ แต่ว่าก็อยากเอามาแบ่งปัน อยากเอามาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้วันที่ 1 เมษา เฮามารับโชคไปนำกัน สงกรานต์นี้มีเงินมาเที่ยว มีใช้ช่วงสงกรานต์กันครับ จั่งใดก็ลองฟังลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เลขแม่จิตครับ เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่า โอ้ย บ่าวหน่องเอ้ย อันเสียงดังปานฟ้าผ่า ปานฟ้าผ่าลงเฮือนว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า โอ้ คักเติบตั๊วว่าซั่น เพิ่นฝันว่ารถที่เพิ่นใช้อยู่น่ะ มันเหาะมาแต่ทางใดก็บ่รู้ เพิ่นว่า เพิ่นว่าแม่ก็นอนอยู่ นอนอยู่บ้านนั่นล่ะ บัดนี้ได้ยินเสียงคือฟ้าผ่านี่ เพิ่นว่า ดังปัง บักแฮงเลย ลงกลางบ้านเลยว่าซั่น แม่ก็เลยตกใจ แม่ก็เลยไปเบิ่ง พอบัดนี้ ไปเบิ่งนี่ ควันกุ้มเลยเด้ ทั้งแบบหยังควันฝุ่นละอองซี้นะ เต็มบ้านเลย เหลียวยังบ่ทันเห็นเด้ตอนนั้น เพิ่นว่า พอบัดนี้ พอบ่ได้สักพัก ควันก็เริ่มจาง เริ่มจางลง อันมอเตอร์ไซค์น่ะ เห็นตกลงอยู่กลางบ้านเลยว่าซั่น หัวสักลงกลางบ้านเลย แม่เหลียวขึ้นไปเทิงหลังคาบ้านน่ะ เป็นฮูบักใหญ่เลยว่าซั่น อิหยังน้อบาดนี้ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า รถอิหยังล่ะ คือจั่งมาทะลุลงกลางเฮือนแนวนี้ ไปจั่งใดมาจั่งใดน้อบาดนี้ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยปลุกคนในบ้านมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง รถมันมาแต่ทางใดนี่ มันคือมาทะลุหลังคาเฮือนเฮานี่ ตกลงมานี่ว่าซั่น คือสิเหาะมาแต่ทางไหนว่าซั่น ก็เลยว่า บัดนี้ลาวก็เลยตกใจตื่นขึ้น ลาวก็มาเบิ่ง ลาวก็ว่า เอ้ย ลาวก็มานั่ง ลาวก็มาเว้าสู่อันพี่น้องฟัง เพิ่นว่าอันรถมันเหาะมาทะลุลงกลางเฮือนแหม เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ลาวก็ว่าเลขมันสิมาตัวใดล่ะ เพิ่นว่า หรือมันสิมาบอกเลขเฮาบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยพากันเว้ากันนั่นล่ะ ตามประสาคนบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ เพิ่นก็เลยว่า ป้า มันเป็นฝันดีหรือฝันบ่ดีละเว้ยแนวนี้ เพิ่นว่า ห้วย มันก็ฝันดีแล้วว่าซั่น แนวนี้เพิ่นว่า อันผู้เพิ่นอยู่นำกันเพิ่นว่า ฝันแนวนี้มันก็ฝันดีแล้วว่าซั่น แล้วสิซื้อเลขตัวใดเพิ่นว่า เพิ่นก็พากันมานั่งเบิ่ง เอ้า ก็สิซื้อยากหยัง ก็ซื้อเลขบ้าน ก็ซื้อเลขบ้าน ซื้อเลขทะเบียนบ้านติ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า เออ เนาะ แม่น เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งเนาะ เพิ่นว่า เพื่อถืกเลขไปนำกันดอก เพราะว่างวดก่อนก็ถืกกับรถคันนี้ 79 หรือว่างวดนี้ มันสิเอาลาภลอยมาให้เฮาบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แนวมันลอยมา เพิ่นก็ว่าไป หรือมันสิเอาลาภลอยก้อนใหญ่มาให้เฮาบ่ มันจั่งอันลอยมาแนวนี้ เพิ่นว่า ก็บ่แน่แล้วว่าซั่น ก็ลองซื้อเบิ่งติ แม่นบ่ เพราะว่าคันเฮาบ่ซื้อ มันก็สิจั่งใดล่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเลขหนึ่ง มันเป็นเลขรถเฮา สองแล้วมันก็เป็นเลขทะเบียนบ้านเฮา เพิ่นก็ว่า อ่ะ สิลองซื้อนำซื้อตัวเก่าอีก เพิ่นว่า ทะเบียนรถแม่จิตเด้อครับเด้อ 5907 ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก็สิฮู้ว่าทะเบียนรถแม่เพิ่นเคยออกแล้วงวดหนึ่ง 79 งวดนี้ โอ้ แล้วบ่แม่น 79 แม่ 59 ก็ออกมาแล้ว โอ้ 95 แม่เนาะ งวดนั้นมันออก 395 เนาะ หรือว่างวดนี้มันสิมาสามตัวบ่ เพิ่นว่า เพราะว่ามันออกไปแล้วสองรอบ ก็คือ 59 กับ 79 เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็บ่แน่เด้ ว่าซั่น ทะเบียนรถแม่เพิ่นเด้อครับเด้อ 5907 5907 บ้านเลขที่ 209 อันนี้คือบ้านเลขที่ 209 บ้านเลขที่แม่จิตครับ 209 แล้วก็ทะเบียนรถ 5907 ครับ อ่ะ ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักบ่มัก บ่มีผู้ใดบังคับเฮาได้เนาะครับเนาะ ก็เบิ่งไว้เปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆที่ผ่านมา มักบ่มักลองเบิ่งนะครับเด้อ เลขฝันแม่จิตครับ แม่จิตลาวก็เป็นคนฝันแม่นคนหนึ่งคือกันเด้ บ่าวหน่องก็ยอมรับคือกันในความฝันของเพิ่น มันก็ฝันแม่นคือกัน แต่งวดนี้สิเป็นจั่งใด ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ รถเหาะมาทะลุลงกลางบ้านเลยว่าซั่น เสียงดังสนั่นปานฟ้าผ่าว่าซั่น เอา หรือเพิ่นสิไปเอาแบบให้ดังเปรียงปางไปเลยบ่ ถืกรางวัลใหญ่บ่นะ อ้าว ก็บ่แน่ได้ครับเนาะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขฝันแม่จิตครับผม ทะเบียนรถ ย้ำทะเบียนรถแม่อีกรอบหนึ่ง 5907 บ้านเลขที่ 209 งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันกับแม่จิต แล้วก็หลายๆคน ผู้ใดซื้อเลขตัวใดไว้ ซื้อลอตเตอรี่ใบใดไว้ ก็ให้มีรางวัลทุกๆรางวัลครับผม จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 เมษา 67 ฝันโค้งสุดท้ายของเพิ่นล่ะครับ บ่าวหน่องก็เลยว่า แม่ได้ซื้อเลขตัวใดก่อนฝันไว้อยู่บ่ แม่ก็เลยว่า แม่ซื้อ ที่แม่ซื้อไว้เด้อ แม่ซื้อไว้ 75 85 แล้วก็ 95 อันนี้ซื้อไว้ก่อนฝัน ซื้อไว้ก่อนฝัน 75 85 95 ซื้อไว้ก่อนฝัน บัดนี้ก็มาฝันก็เลยว่า เออ มันก็เลขตรงกัน ก็ซื้อมันตัวนี้ล่ะ จัดมันตัวนี้ล่ะว่าซั่น ลองคิดพิจารณาเบิ่งครับเด้อ งวดวันที่ 1 เมษา 67 ครับผม ฝันแม่จิตครับผม รถเหาะทะลุลงกลางบ้าน จั่งใดงวดนี้ เฮาก็มารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวอาจจะมีโค้งสุดท้ายของอาจารย์นิรนามแล้วก็ปู่วัดป่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอามาลงให้เบิ่ง เพราะว่าปู่วัดป่านี่ยังบ่ทันเห็นเลย ปู่วัดป่างวดนี้ยังบ่ทันเห็น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปตามตัวเลขมาให้แล้วบ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิ่ง จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ หวังว่างวดนี้เฮาสิได้รับโชคใหญ่ไปนำกันสู่ผู้สู่คน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี บ่าวหน่องก็บ่มีหยังมาฝาก นอกจากใจดวงน้อยๆ และก็ตัวเลขครับผม นะครับเนาะ จั่งใดบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ ก็มีทั้งผู้มักและก็ผู้บ่มักนะครับเนาะ แต่จั่งใดผู้ใดพลาดตัวเลข หรือผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิป มาเบิ่งครับ บัดเลขออกแล้ว ถืกแล้ว ก็สิมาว่าบ่าวหน่องว่า บัดก่อนเลขออกบ่มาเว้าสู่ฟัง เลขบ่าวหน่องบอกก่อนเลขออกเสมอครับผม ที่ว่าบางคนบอกว่า เอาคลิปเก่ามาให้เบิ่ง มันออกไปแล้วจะเอามาให้เบิ่ง แม่นครับ อันนั้นบ่าวหน่องคือย้ำว่าเลขเพิ่นเข้า ว่าเลขเพิ่นมา จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 1 เมษา 67 สวัสดีครับ